ค่ะอะไรอ่ะอี สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มีเด็กคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้แม่หนูกำลังอยู่ที่บ้านยายๆนั่นเองก็คือยายหนูนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้ข่าวมาว่ายายหนูมีลูกตัวใหม่มาครั้งแรกในชีวิตของน้องอาทูเลยนะคะ ที่ได้เล่นกับน้องหมานั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องอาทูเนี่ยนะจะตื่นเต้น กลัวหรือว่าดีใจ อ้าวยายเปิดแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ย
กลัวทู
แล้วเรียกจานจาน อ่ะโอเคเรียกจานด้วยจาน จาน
ค่อยตกพื้นนั่นแหละทิพย์ตก
โอเค มา
เขากลัวทูแต่เขาไม่กลัวทิพย์
นี่เห็นไหมตบรอแล้วนะ
ทิพย์ตก
อาจารย์จานมาให้เรา เขากลัวทูมา อ่ะหนูจับไหมหนูจับไหม อ่ะโอเค หนูจับน้องเบาๆนะ ลูบหัวเบาๆลูกลูบหัวเบาๆ อ่ะ นั่งไหม ให้นั่งงั้นเหรออ่ะไม่ต้องกลัวนะ พี่เขาใจดี ชื่ออะไรครับ จ้าน เก่งมากเสี่ยวจ้าน เป็นพันธุ์นะคะปอมเมอเรเนียนพันธุ์นี้เนี่ยต้นกำเนิดเขาเลยเนี่ยนะคะก็เคยเป็นสุนัขลากเลื่อนเนี่ยที่ไอซ์แลนด์มาก่อนแล้วชื่อเนี่ยปอมเมอเรเนียนได้มาจากแคว้นแคว้นหนึ่งนะคะที่อยู่ในโปแลนด์จริงๆแล้วเรามีตัวแรกด้วยคือเป็นปอมเมอเรเนียนเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็นสีส้มนั่นเองเนาะตัวนั้นเนี่ยน้องเขาก็แก่แล้วแล้วน้องเขาก็ไปแล้วนั่นเองนะคะอายุแบบสิริรวมกันถือว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กนะทุกคนก็คือแม่พีบอะกี่ปีนะ
15 ปี
15 ปีพีฟในที่นี้นะคะก็คือจะมาจากตัวละครหนึ่งนะคะที่อาจจะไม่ได้เด่นมากเนอะในภาพยนตร์แต่ว่าจริงๆแล้วในหนังสือเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทมากๆเลยนะคะนั่นก็คือเขาเป็นแบบว่าเหมือนผีแสบๆซ่าๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในปราสาทฮอกวอตส์นั่นเองนะคะหนูเรียกเขาดีๆสิลูกถ้าหนูเรียกอย่างนั้นจ้านเขาก็ไม่ไป
ด้านฉี่
ไม่ต้องกลัวจ้านมาจ้านมานี่มา ไม่ต้องกลัวมาไม่ต้องกลัวมา โอเคแล้วหนูลูบเขาเบาๆอย่างนี้ลูก ลูบเบาๆโอเคไหมเห็นไหม เอ้ยไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรจ้านเขาเลียเฉยๆลูกเดี๋ยวไปล้างมือกันอ่ะหนูจับเบาๆหนูจับเบาๆอย่างเงี้ยลูกอ่ะจับเบาๆสิ เสียงเราเบาสิกลัวหรอจับเบาๆเซียวจ้านเนี่ยก็เป็นชื่อนะคะของแบบนักแสดงชายท่านหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆเลยแล้วคือมีแฟนคลับเยอะมากทำไมต้องเป็นชื่อนี้อะแม่มาสัมภาษณ์หน่อย
ชอบชอบ
ชอบมากเหรอ
ชอบมาก
<laughs> เขินแก่60แล้วยังเขินอีกเหรอ
เขาเป็นนักแสดงที่เก่ง เรียนก็เก่ง
เอ
ทุกอย่าง
อ หล่อด้วย
หล่อด้วย
หล่อขนาดไหนอะ
นิสัยก็ดี
อุ้ยนิสัยก็ดีด้วย
มีแฟนคลับเยอะแฟนคลับทุกคนชอบเขาหมดเลย
เอามือถือมาดูหน่อย มือถืออะแม่อยู่ในกลุ่มอะไรเรายืนยันความเป็นติ่งของแม่เรามันคือกลุ่มอะไรอะแม่ป๋อตี้อะไรอะป๋อตี้จ้าน ป๋อตี้จ้านนี่นะคะทุกคนแม่เราอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วใครคือตี้อะ
เรา หวังอี้ป๋อตี้ก็คือตีไง
ตี้
ย่อมาจากตีหวังอี้ป๋ออะไรเงี้ยแล้วก็มีจ้านด้วย
อ๋อ ก็คือเป็นกลายเป็นป๋อ
คือสองคนแฟนคลับสองคน
อ๋อเป็นแฟนคลับสองคนเลย
หวังอี้ป๋อกับเซียวจ้าน
แล้วแม่เป็นแฟนคลับใคร
แม่เป็นแฟนคลับของเซียวจ้านคนเดียว
คนเดียวลัทธิปรมาจารย์
ปรมาจารย์
เรายืนยันความเป็นติ่งของแม่เรานะคะโดยการที่แม่เราเนี่ยนะคะอยู่ในกลุ่มไลน์นะคะที่มีสมาชิกถึง 1,637 คนนะคะทุกคนแล้ววันๆคุยเรื่องอะไรกันบ้างอะ
เขาคุยกัน
อัปเดตงานอัปเดตรูปภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่นั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมแม่ถึงให้ชื่อนี้กับเสี่ยวจ้านใช่ไหมเพราะว่าเป็นศิลปินชายนะคะดาราชายที่แม่ชื่นชอบมากจริงๆเนาะแล้วก็คือเขาก็เป็นคนมีความสามารถแล้วก็หล่อด้วยนั่นเองเนาะแต่เหตุผลเนี่ยทำไมเสี่ยวจ้านเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คุย
จุดเริ่มต้นเลยนะก็คือพี่ชายนะคะของแม่หนูนั่นเองนะคะซื้อมาเพราะว่ากลัวแม่เนี่ยจะเป็นโรคซึมเศร้านั่นเองเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คือมีกัน3พี่น้องเราก็จะอยู่ด้วยกันคึกคืนอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าหลังจากที่พี่สาวคนโตแต่งงานออกไปนะคะแล้วก็แม่หนูเนี่ยก็คือแต่งงานออกไปตาหนูเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ชายเขาก็เลยเห็นว่าแม่เนี่ยอาจจะเหงาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแบบว่าสมาชิกคู่ใจนะคะคือเป็นพีฟเนี่ยแต่พอพีฟไปเนี่ยพี่ชายเขาก็เลยเห็นว่ากลัวแม่จะเหงาหรือเปล่าทูบีไป search ให้หม่าม้าหน่อยเนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นอะเนี่ยหยิบกระดาษนั้นให้หน่อยจ้าขอหน่อยโอเค ขอบคุณครับอุ้ยยกมือไหว้ด้วย
มาหายาย
ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นใบ cert จากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทย ชื่อสุนัขนะฟลุกปลอมโคดี้มีเลขทะเบียนเนาะเป็นพันธุ์ปอมเมอเรเนียนสี orange นะคะทุกคนแต่ทำไมมันดูสีดำอ่ะแม่ ไม่ใบเขาเขียนว่าสีส้มนะ
ก็เนี่ยสีส้มแหละเนี่ย
หรอมีดำแซมแซมอะไรอย่างนี้เนาะดื้อค่ะแม่
ไม่ดื้อเลยค่ะ
ติดแม่ไหม
ติด
ติดสุดๆเลยนะโอ้ ก็อยากจะแนะนำเลยนะคะทุกคนสำหรับใครอ่ะที่อยากเลี้ยงสุนัขอะไรอย่างนี้เนาะเราต้องศึกษามาให้ค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคนแล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับมันมากๆเลยนะเพราะว่าอย่างตัวแม่หนูเองเนี่ยก็คือมีประสบการณ์ในการเลี้ยงตัวแรกเนี่ยผิดพลาดไปบ้างบางอย่างเราอ่านตามหนังสือแล้วเราก็เอามาแบบปฏิบัติแบบไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเราเลี้ยงมันมาแบบดุมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบพยายามแบบว่าสอนให้มันแบบว่าอึหรือปัสสาวะเนี่ยให้เป็นที่ใช่ไหมเราก็เลยใช้เทคนิคที่เขาสอนมาในหนังสือสมัยนั้นนะทุกคนมัน15 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือทุกครั้งที่มันแบบว่าปัสสาวะโอ้ยขอบคุณครับปัสสาวะผิดที่เนี่ยเราก็จะเอาเหมือนทำโทษมันอะเหมือนแบบเอาของแบบหนังสืออะแบบปาลงอย่างเงี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็เลยทำให้มันเหมือนแบบเป็นโรคผวาเป็นโรคแบบตกใจอะไรอย่างงี้นั่นเองนะพอมาเป็นจ้าเนี่ยแม่และแม่ฝึกมันยังไงคะก็คือใจเย็นมากขึ้นใช่ป่ะ
ใช่
แม่ก็ไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้ปาหนังสือเหมือนเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันปัสสาวะเป็นที่แล้วแล้วแม่เลี้ยงมันยังไงแม่สอนมันยังไง
เอากระดาษวางไว้แล้วก็ให้เขาฉี่ฉี่แล้วก็ใจเย็นๆเอาวางไว้หลายๆที่
อืม
แล้วพอเขาเริ่มฉี่เป็นที่เป็นทางแล้วเราก็เริ่มเอาเก็บมาให้เหลือที่เดียว
อืม
แล้วเขาก็ฉี่
นี่อย่างตอนนี้คือมันอุจจาระเป็นที่ยังแม่
เป็นที่แล้ว
ก็คือตรงที่เดิมของมัน
ตรงที่เดิม
เอ อ จาน น้องเขากลัวเนี่ยหนูมาลูบนี่มาลูบมาค่อยๆลูบนี่เห็นไหม ค่อยๆเล่นกับมันนะ ค่อยๆเล่นเบาๆ ค่อยๆจับมันจะได้ไม่ตกใจ หนูจะไม่ทำอะไรมันอ่ะ อ่ะ ไปเล่นกับจานปะ
ฮัลโหล
ปะ
อยู่ในบ้านนี่แหละ
อ่ะ อาทูถามยายยกให้หนูได้ไหมครับ หนูอยากเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ
อาทูเลี้ยงได้เหรอครับ
อาทูเลี้ยงได้ไหมครับ
ยายยกให้เอาไหมครับ เอาโอ้ไปงั้นไปเอาไปอุ้มไป
เอา อ่ะแล้วมาอุ้มมา
อ่ะไประวังนะจะหล่นจะหล่นจะหล่นเดี๋ยวขาเขอหัก
โอเคอ่ะหนูกอดได้เอาไม่เอาอันนี้ น้องเขายังเป็นลูกหมาอยู่เลย ไอ้ แม่ ไม่ทำอย่างนี้ไม่ดีลูก ทำอะไรเนี่ยหนูจะทำอะไร อ๋ออยากนั่งตักหมาม้าบ้างเหรออิจฉาเหรอที่คิดเอาไว้นะคะก็คือจะเลี้ยงเป็นสุนัขเฝ้าบ้านนั่นเองนะคะก็คือเป็นพันธุ์ไทยหลังอานอะไรอย่างงี้เนาะเพราะเราก็รู้สึกว่าเป็นหมาไทยนะคะเป็นสุนัขไทยที่เฝ้าบ้านได้นะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญก็คือซื่อสัตย์ต่อเจ้าของอย่างบ้านเราก็จะเสร็จประมาณต้นปีใช่ไหมทุกคนคือน้องอาทูก็ยังเล็กมากๆอะประมาณแบบ2 ขวบครึ่งเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าวันข้างหน้าแบบมีน้องเข้ามาอีกก็คือแบบเป็นเบบีอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดไว้เหมือนกันเนอะว่าเป็นต้องเป็นพันธุ์ที่ไม่อันตรายไปนั่งกลบอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะลูก ทูครับ <laughs> เจ้าตัวเล็กไปนู่นละจ้านอ้อมไปไหนน่ะจ้านพี่ทูอยู่นี่ลูกอะทูมานี่มาทูครับมาเท่าที่แบบว่านั่งสังเกตเนี่ยนะคะทุกคนคืออาทูเนี่ยเขาก็อยากเล่นแหละจ้านก็อยากเล่นดูลักษณะเหมือนทั้งคู่ต่างสบตากันแต่ว่าไม่เข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความแบบว่าเก๊ๆกังๆแบบกลัวๆอยู่นะเฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆหมามันไม่กลัวแบบผู้ใหญ่นะทำไมมันกลัวเด็กอะ มา จ้านมานี่เรา มา ปะอาทูเอาไม่กลัวแล้วเหรอ เอาปะ จ้านมา จ้าน ไม่เอาลูกจ้านขี้ไม่เอาลูกแม่มันขี้อ่ะแม่ อย่าดมดิจ้าน อีสกปรก ไม่หม่ำ ไม่หม่ำ หม่ำไม่ได้ลูก
เปิดขายยัง
มันอี
ปั้นไว้อย่างดีเลยเป็นเม็ดขนุนเลยเนี่ย
หม่ำไม่ได้ลูก ของทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่ใช่ว่าหม่ำได้ทุกอย่างลูก มันอีมันอีเหมือนหนูตรงเนี้ย
นี
อี
่
มันอีเหมือนหนูตรงเนี้ย เหมือนกันเลย ใช่ จ้าน เรียกพี่เหรอพี่ทูครับ พี่ทูครับน้องมาแล้วนะ อุ้ยเจนโช ค่ะอะไรอ่ะอี อี อี อีแม่ ไปเอาขี้มาจากไหนอะทุกคนอาทูไปเอามาจากไหนอะลูก
นี่
วงแตกเลยทุกคน ยี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปดีนะทุกคนที่แม่หนูเนี่ยสอนเขาไว้ว่ามันคือสิ่งสกปรกแบบอี้อี้อะไรอย่างนี้เนาะน้องก็เลยไม่ได้เอาเข้าปงเข้าปาก
คนใจเย็น
หนูไปเอามาจากไหนอะ
ไปเก็บละ
โอ้โห ไป ไม่เล่นแรงๆหรือไม่เล่น เออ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  น้องเขาตัวเล็ก พ่อเห็นยัง น่ารักไหม น่ารักนะเห็นไหมดู กลัวอาทูอย่างนั้นเนี่ย หัวใจเต้นตุบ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 เลยอ่ะ
อืมกลัวไงเขากลัว
ดูกลัวไม่ต้องกลัวนะ
แล้วยิ่งก็ไม่อยู่สูงๆก็จะกลัว
อ๋อเหรอโอเคไม่ต้องกลัวนะ ดูสิ ดูสิ อุ้ยเบาๆลูกเบาๆเบาๆค่ะเขาตกใจน้องตกใจ เล่นกันเบาๆเออเร็วๆ อ่ะเธอระวังตกนะ หม่ำเลยหม่ำเลยลูกวุ่นวายไหมคะทุกคนสำหรับเด็กคนหนึ่งและหมาตัวหนึ่งซึ่งตัวนี้นะคะก็นับได้ว่าเป็นตัวแรกนะคะในชีวิตของน้อง R2 แบบจริงๆก็ถือว่าน้องเป็นคนที่มีจิตใจแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอบอ้อมอารีนะคะแล้วก็ไม่กลัวแต่สิ่งที่จะต้องค่อยๆบ่มสอนน้องไปเรื่อยๆเลยนะคะก็คือวิธีเล่นอะไรอย่างเงี้ยกับมันเนาะเพราะบางทีน้องก็จะติดแบบว่ารุนแรงนิดนึงก็คือต่างคนต่างแบบเพิ่งแบบทำความรู้จักกันนะคะก็เหมือนคนอ่ะคนก็ยังต้องใช้เวลาศึกษากันละกันเลยโอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะหรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip ได้ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วคราวหน้าแม่หนูจะพาทุกคนไปทำอะไรอีกรีวิวอะไรอีกนะแล้วก็ติดตามในตอนต่อๆไปค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย อาทูบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย